ตาดูนะครับ ผมจะไม่พูดเยอะ อยากให้ดูช่องเจยุ้ยนะครับนะ ตอนนี้น่าจะประมาณ สามพัน ผู้ติดตามนะครับ ผมให้เวลาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตาม ทะลุ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามแน่นอนนะ ทุกคนจับตาดูนะ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่อย่างที่ผมพูดนะ นะ ผมจะเอาอะไรดี ถ้าไม่ใช่อย่างที่ผมพูดเนี่ย ผมจะถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในวิ่งรอบสี่แยกไฟแดง สี่แยกไฟแดงนะ ผมจะถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในวิ่งรอบสี่แยกไฟแดงให้ดูนะ ถ้าไม่ถึงหนึ่งหมื่นผู้ติดตามนะ โอเคไหม คอยดูนะ ทุกคนจับตาดูนะครับ คุณต้นกล้าบอกว่าเดี๋ยวจะรอดูผมบอกแล้ว ผมจะรอดู โอเคครับ รอดูนะ แคปหน้าจอแล้วก็บันทึกเสียงผมไว้นะครับ ตั้งแต่วันนี้วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นับไปเลยนะ คอยดู เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์นี่อาจจะแซงคุณต้นกล้าเลยนะ แซงคุณต้นกล้านะครับ สายบินนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าเนี่ย ผมว่านะ <laughs> หนึ่งอาทิตย์อาจจะแซงด้วยซ้ำนะ ของคุณต้นกล้านะครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ รู้ไหม รู้ไหมว่าทำไมผมกล้าพูดแบบนี้ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้ว